กะทิน้อย จะไปไหน อะ จะไปทุ่งนาเหรอ โอ้ สนุกจังเลย วันนี้มีโชเฟอร์ใหม่ อะ กะทิไม่ไปดูหมอลำบ่ โอ้ยกะทิฟังทุกวันเลยแม่เปิด กะทิอะรู้จักพี่อุ๋งอิงด้วย กะทิฟังทุกวันเลย กำลังจะไปทุ่งนากะทิบอกนะ กะทินอนฟังหมอลำกับแม่ทุกวันเลย แม่เปิด เลยต้องดู ที่เลยต้องฟัง ถ้าวันไหนไม่ฟังดูเหมือนจะนอนไม่หลับด้วยแหละ <laughs> ที่ว่าที่ว่า นะ กะทิก็เลยจะเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเช่นเดียวกันแหละ นะวันไหนแม่แมวไปน่ะเอาที่ไปด้วยนะ กะทิไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาจะตีกันเดี๋ยวกะทิวิ่งไม่ทัน พี่ก็จะหลบหลบแอบแอบไว้